โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับซีรีส์โกเอนจิกันอีกแล้วท่านผู้ชมก็ นัดนี้ครับแน่ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะก็ ยูโรปาลีกท่านผู้ชมก็แมนยูนะเจอกับ XA10 นะท่านผู้ชมก็ ลุยอะไรครับเราก็เป็นกองหน้าตัวจริงให้กับทีมนะไปยิงสัก3ลูกครับผม ครึ่งเดียวพออะไรอย่างนี้นะมาดูกันเป็นยังไงนะท่านผู้ชม
A stadium alive with atmosphere and two teams ready to commit themselves to excellence for 90 captivating minutes. We're privileged to be here on an occasion that resonates with football fans everywhere.
เรื่องวิดีโอ VTR ไม่ต้องห่วง ครับ FC24 เขาจัดเต็มให้ อยู่แล้วท่านผู้ชมมา
You know who's going to win.
let's go ครับผม
You are courageous indeed. Hello and welcome. We have to be honest, it's not a very pleasant night for football. The rain has been coming down heavily
ก็เป็นยังเป็น รอบ
in advance of this game. I'm Derek Ray.
เก็บคะแนนเดี๋ยวนะท่านผู้ชม โอเคโกเอนจิ
Delighted to have Stuart Robson sharing commentary duties with me.
อยากได้อยู่โอ้ โหโดนเตะครับคุณผู้ชมโอ้โห
Was it goal scoring opportunity?
กระทบกระทั่งกันนิดหน่อยเฮ้ยมันจะ เสียบกันไม่ได้เลยเฮ้ย
And I think that's call from 5 miles away, Stuart.
โบโคดี้ครับ แฮโรโบโคดี้โอ้โหโกเอนจิเดือดใหญ่ท่านผู้ชม
Card offence. Good eyesight, but no doubt about that.
มัน สกัดกันอย่างนี้
The goal scoring opportunity there.
โอ้
He had to go. I had my eyes tested last week, I'll have you know.
เซโยอาราโคออกครับ
And time for the change now.
แล้วเอา เจนจอห์นสันเข้ามาโอเคฟรีคิกท่านผู้ชม ปั่นเอาใบแดงเลยเหรอท่านผู้ชมโมโคดี้ คงโอ้โห
Not enough subtlety about that free kick.
ใบแดงแล้วตัวเมื่อกี้เพิ่งเริ่มเกมแท้ๆจบโอเค โกจิความพริ้วไหวยังมีอยู่ นี่ไงโอ้โหซานโควิก ได้ครับฟานบิซากา
Player to decide the outcome, to determine
เข้าหน่อยเข้าบอลหน่อยเพื่อน
reason at all why
โอเค
this man, Stuart.
อิสโรบาติเนสครับได้อยู่โอเค
Well, Derek, I'm sure he's going to
จ่ายให้บรูโน่ ฟแดน
the last match, it was outstanding. Got his two goals.
เฟสครับเฟสเป้
Oh, hang on, Stuart, look at this.
โอ้โหอยู่ในหน้ากรอบเขานะซันโกวิกยังได้อยู่ครับแมนยู ยูโรป้าแล้วไง หัวใจยังไหวอยู่
Made it look routine, but read it well.
ได้ครับโกจิ
Well, they need to get tighter.
โกจิโอ้โหซัดเลยครับท่านผู้ชม
No way through.
ไปยังติดเซฟอยู่นะ เอาเลยครับพี่โน่ ยืนตรงกลางให้ดีน้องนี่พี่โน่บอกมา ตรงนี้ครับพี่
Let's see about the delivery.
โอ้โห
Not the best clearance.
เฟสแล้วโกเอ็นจิโอ้โห ยิงติดอีกครับ
And a good challenge to bring, well, that's a foul, and it sets up a free kick in a dangerous position.
ความ ดี้โอ้โห ได้ ฟรีคิกครับสวยจัดท่านผู้ชม มุมนี้องศานี้ ต้องได้แหละฮะ นี่ถอยไปหน่อยถอยไปหน่อยเอาเส้นนี้นี่ ไปถึงเวลาแล้ว ระยะนี้ มันไม่น่าพลาดนะจริง โอ้โห สวยจัดครับลูกนี้คุณผู้ชม โอ้โห ขอไปกอด พ่อฮาร์กหน่อยฮะคุณผู้ชม โอ้โหพ่อเทนฮาร์กครับนี่ โอ้โหแล้วลูกนี้ครับคุณผู้ชม ฟรีคิกโคตรงามครับ ซัดเลยยัดเข้ามุมคุณผู้ชม โอ้โหและสวยจัดครับยิงเฉยๆเนี่ย ไม่ต้องปั่นโค้งๆครับ ก็สวยงามครับผมลูกเดโกเอนจิครับ จัดไปเลยครับ1 โก2 แมตช์ในยูโรป้าคุณผู้ชมไป ลุยต่อ โอ้โหแล้วโดนสกัดไว้ได้ครับ เอ้ายังได้อยู่ลูกนี้ จ่าย ไอจีโรเซ่แล้วโอ้เขาไม่ซัดกันว่ะคุณผู้ชม มันจะให้เราซัดอย่างเดียวเลยมันบ่ได้ บูโดเกะปั๊บบาที่เราโอ้โหเราไปไม่ได้แล้วมันปิดเรา มิดเลยท่านผู้ชม การาโชครับบอดี้การาโชบอดี้อีจิโรเซโอ้โหทักษะดีมากแล้วบูโน่โอ้โห ได้ซัดครับแต่ยังได้เซฟนะฝั่งนู้นนะท่านผู้ชม
Corner kick played in.
โอ้โห
Still an issue here.
โอ้โหแล้วยิงเบาๆยิงแบบไม่จับท่านผู้ชม ดีนะมันไม่ใช่แหลบเข้าไปครับ แต่ยังเซฟอยู่ครับโกคนนี้ แล้วดูฮะ โอ้โห หญ้าขึ้นเต็มพื้นเลย โอเคยังได้อยู่ทีมเรา ยูโรเซ่ครับ โกเอจิก็ซัดเลยติดเซฟอีกแล้ว วีด้า โอ้โห ออฟเล่น แต่จบที่1-0ครับ ถือว่าไม่แย่ครับ 1-0 ก็ยังได้อยู่ โดยโกเอนติครับซัดให้ท่านผู้ชม ถือว่าสวยแล้วนะครับผม โกเอนติครับ ด้วยความที่เรานะครับผมไม่อยากให้ตอนจำนวนตอนมันเยอะไปเราจะข้ามบางแมตช์นะท่านผู้ชม เช่นนัดนี้ฮะเราจะข้ามไป และเราจะไปเจอกันที่นัดใหญ่กันเลยท่านผู้ชมลุยครับ มาครับนัดเดย์ท่านผู้ชมแมตช์ที่เราคอยเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับมาลุยครับจะเป็นยังไงถ้าเป็นตามชมครับท่านผู้ชม แมตช์ใหญ่เลยนะเนี่ย แต่ทีมเราก็ยังครบเซตครับแต่ว่าเพิ่มเติมด้วยความเหนื่อยล้าครับโอ้โหนี่ไงอโฟดี้ครับอโฟดี้อโฟดี้ท่านผู้ชมเห็นปะ นี่อโฟดี้ครับอโฟดี้ เป็นกัปตันทีมเลยนะ นี่ไง โชว์บอลมาได้แล้วหลบหักหลบหักหลบโอ้โหอาคารจีโอ้โห ซิลบา แล้วยังไงแมนยูอโฟดี้โอ้โห ดูมันยิงครับ โอ้หน้าตามันหล่อเหลามากครับอโฟดี้ สัญชาติเกาหลีนะ โอ้ออกมาเลยครับบอล เจอกับเพื่อนเราอย่างนี้ มาจากที่เดียวกัน เอโดเซฟครับสวยครับเอโด โอเคเดอะบอยเตะมุมครับ เควินเดอะบรอย เควินเดอะบรอยยังไงโอ้ยอโฟดี้โอ้โหดูมันโหม่งครับ เกือบสวยครับโอ้โหมันก็โกเอนจิเวอร์ชันผมยาวดีๆที่เองนะไอตัวเนี้ย แถมยังสูงกว่าครับ แล้วผมมันสลวยสวยสดมากท่านผู้ชม บัลลงเด นี่ไงนี่ไงแหวกแหวกแหวกอย่างงี้แล้ว โอ้โหเอเดอร์สันโอ้โหได้อยู่โอ้โหได้ซ้ำนะ ได้ซ้ำนะพูดตรงๆ การาโชเอาไปดิน้อง
หวานเจี๊ยบ
นี่ไง บ้า นี่ไง นี่ไง โชว์ตีเลยครับเฮ้ยทำไม่ตายส่วนตัวนี่ การาโชครับเล่นแบบเล่นวันทูแล้วก็เราก็ซัดเลยครับผม โล่งๆนะฮะ เบ่งกล้ามสักหน่อยถ้าไม่ตาย ถ้าดีใจครับโคตรเท่โกเอนจิ10 ลูก17 17 ลูก18ครับท่านผู้ชมโกเอนจิแม่ เปียวนะเราต้องได้ Player of the Year ครับเอาโฟดี้ออกครับเอาฮาแลนด์เข้ามาครับท่านผู้ชม ฮาแลนด์ยังได้สำรองอ่ะท่านผู้ชมก็คิดเอา เบอร์นาโดซิวา โอ้เบอร์นาโดซิวา แล้วเบอร์นาโดโอ้โหโอ้แล้วมันโค้งมาก อูยังได้อยู่ครับบูโน่ เฟสโอ้โห โอ้โหแล้วติดกันเอง เบอร์ดา และฮาแลนด์เซฟไปเอโดสวย โอ้โหแล้วโอ้โหเราโดนกระแทกครับฮาแลนด์ เอโดเซฟจัดท่านผู้ชม ไม่ได้เล่นแล้วกองหน้า เดอะบอยยังไง โอ้โหบอลเขาไม่เข้าบอลกันเลยครับทีมเรา โรดริโก้ แล้วเดอะบอยโอ้โห ออกหลังครับ ถือว่าสวยอยู่ครับ เอาเฟสออกครับมาอีจิโรเซมาท่านผู้ชม คีริตออกครับโฟเดนเข้ามาด้วยครับตอนนี้ คีโรเซตก็ถือว่าเป็นตัวเด็ดของเราครับโอ้โหแล้วแมนซิตี้ยิงไป10ท่านผู้ชม เรายิง4เข้ากรอบ3นะก็ถือว่าไม่แย่เลยครับ ฉันอยู่นี่โอ้โหแล้วเบอร์นาโด และฮาแลนด์ครับ ยังไงยังไง โอ้โหสวยวาติเดส เข้าสกัดได้สวยครับ โอ้โหเบอร์เจโอโกเมสออกครับเอาฮาคิบี้เข้ามาท่านผู้ชม โกเมสเข้าครับฮาคิบี้ออก โอฮาแลนด์ อยู่แล้วลูกดีครับโอ้ฮาแลนด์ครับ กวนตีนมากท่านผู้ชม ได้ฮาแลนด์ได้ เองเจ้าอย่างนี้ใช่ปะ ฮาแลนด์เองเจ้าอย่างนี้ใช่ไหม ก็ดูครับโฟเดนโอ้โหคู่หูเขาเลยท่านผู้ชม โอ้ละมันโขกเลยครับเรียบร้อยครับลูกอย่างนี้เอนโดไม่มีทางรับได้ท่านผู้ชม โอ้โหยากครับ เรียบร้อยเลยครับ1-1 นาทีที่81ด้วย โกเอจิอยากได้อยู่โกเอจิโอ้โหแล้วโอ้โหโดนเสียบ ชิบหายครับท่านผู้ชม มันตึงอยู่นะ ฮาแลนด์โอ้โห เออ เอาดิ ต่อเวลา3 นาที ไป เอาสวย โอ้โหบูโร อีจีโรเตะโอ้โห เราก็แทงซะสวยเลย แทงลงล่างครับโอ้โห
Decides that will be all, and the teams
สองยอดดาวยิงนะยิงคนละลูกครับฮาแลนด์กับโกเอนจิโอ้โหเสมอครับ 1-1 ครับในบ้านนะคุณผู้ชม
Disappointment is clear to see. Obviously, with 10 minutes to go,
ก็ถือว่าสวยอยู่ โอ้โห
see it out. But that's football, Derek.
พลาดครับ
What we love about it.
ก็คือช็อตกานาโชอ่ะนะ ถ้าจ่ายให้บูโน่ก็คือเรียบร้อยแต่มันทะลุลงไปหากานาโชครับ ไม่เป็นไรครับ 1-1 ก็ถือว่าได้อยู่คุณผู้ชม แต่เราจะไปแก้เด็ นัดหนึ่งครับไปแก้คุณผู้ชม ไม่ต้องบูโน่หรอก เนี่ยเพื่อนเราเนี่ยอิจิโนเซะคาซึยะเนี่ยคุณผู้ชม